สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรม นะฮะนิวจิ่วจ้ายโกวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะรถ ของอุทยานนะครับ จะเข้ามารับ เข้าไปในตัวอุทยานจิ่วจ้ายโกวนะครับ วันนี้เป็น วันที่ 21 22 เดือนกุมภาพันธ์นะครับหิมะตกเมื่อคืนนะครับ ก็เลยทำให้บรรยากาศ บริเวณหน้าโรงแรมนะครับเต็มไปด้วยหิมะ นะหิมะก็เกาะสวยงามนะครับ คิดว่าวันนี้เดี๋ยวเข้าไปในอุทยานคงจะสวยแน่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในอุทยานกันนะครับ อันนี้เราเหมารถเลยนะครับคณะเรานี่เหมารถให้มารับที่โรงแรมนะครับ เพื่อจะได้สะดวก ในการท่องเที่ยวนะครับ จุดด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เรา ผ่านบัตรประตูเข้ามานะครับ แล้วก็รถเนี่ย ก็จะมาจอดอยู่ด้านในครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเรานั่งรถมาเนี่ยรถก็จะมาจอดตรงบริเวณประตูทางเข้า แล้วก็ให้เรานะครับ เช็คตั๋วนะฮะ เช็คตั๋วผ่านประตูเข้ามาแล้วก็กลับมาขึ้นรถคันเดิมครับ อันนี้เป็นรถของเราที่เราเหมาในเที่ยวนี้นะครับ แนะนำนะครับใครมาจิ่วจ้ายโกวเนี่ย ถ้ามากับทัวร์นะครับ ถ้ารายการไม่มีรถเหมานะครับ เราเหมารถเลย สะดวกมากๆครับ อันนี้เป็นรถของเรานะครับ ขนาด 21 ที่นั่งครับ เหมาะสำหรับกรุ๊ปที่ไม่เกิน 20 ท่านครับ
968เพื่อต้องระวังอย่างถุงพลาสติกต้นไม้ดอกไม้หญ้าเมรถเหมาเราลงไม่ได้ แบบ สัตว์ชมถ่ายรูปเลย
จุดนี้เป็นบริเวณทะเลสาบกระจกนะครับ หรือว่าทะเลสาบจิ้งไห่นะฮะ ลงมาก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ในช่วงที่เป็นหิมะตกนะครับ
สีก็เหมือนขนนกยูง สีเขียวอ่อนเขียวเข้ม
ตอนนี้เราก็ถึงบริเวณทะเลสาบห้าบุปผานะครับ หรือว่าทะเลสาบนกยูงนะฮะ ก็เป็นวิวทิวทัศน์นะครับ สวยมากเลยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะครับ
它其实拍出来，它那个整体颜色会比你好一些，因为你穿的这个，因为
站好了，站好了，在这儿来，到这边来一点。对对对对，好。你们俩看着妈妈，往回。
ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณทะเลสาบห้าบุปผานะครับหรือว่าทะเลสาบนกยูงนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะเป็น วิวลักษณะแบบนี้นะครับมีหิมะปกคลุมถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย วิวทิวทัศน์ก็เป็นอีกแบบนึงนะครับจะมีใบไม้เปลี่ยนสีมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณทิวทัศน์รอบๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับเพราะว่าหิมะตกในช่วงกลางคืนนะครับ
ทะเลสาบหมีแพนด้านะคะหมีแพนด้าก็ไม่ต้องเดินเยอะพอลงรถ
บริเวณทะเลสาบหมีแพนด้านะครับตอนนี้ก็กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะครับทุกที่มาตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ วันนี้นี่กลายเป็นน้ำแข็ง เราเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ
离近点，不要我们那么远，那是离近点，对对对。
จุดต่อไปนะครับรถเรามาจอดตรงบริเวณน้ำตกธารไข่มุกครับ ซึ่งน้ำตกธารไข่มุกเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำตกที่ น่าจะมีความสวยงามที่สุดนะครับในเขตอุทยานจิ่วจ้ายโกวแห่งนี้นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะค่อยๆเดินอยู่ด้านบนน้ำตกนะครับ ระยะทางเดินไปเนี่ยก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ พอเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ อันสวยงามนะครับนี่ก็เป็นหิมะที่ ตกมาในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ เดินไปไม่ไกลมากครับก็จะมีทางลงไป ทางด้านขวามือครับ ลงไปด้านขวามือเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นตรงบริเวณที่เป็นน้ำตกใหญ่ครับ ตรงบริเวณน้ำตกธารไข่มุกนะครับ เราก็จะเดินไปขึ้นรถนะครับ ซึ่งระยะทางจาก บริเวณน้ำตกเดินไปเนี่ยก็ไม่ไกลมากนะครับ ประมาณเกือบ1 กิโลนะ ก็ค่อยๆเดินชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ สวยมากครับวันนี้หิมะตกลงมาก็เลยทำให้วิวทิวทัศน์นั้นมันสวยงามแปลกตานะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงบริเวณ จุดที่เราจะขึ้นรถนะครับ ซึ่งจุดนี้เราก็จะเดินทางไปทานข้าวครับ หลังจากเราทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็เดินทางต่อเลยนะครับ จากจุดนี้นะครับเราจะไปเที่ยวอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปบริเวณที่เรียกว่าทะเลสาบฉางไห่หรือว่าทะเลสาบยาวครับ วันนี้ทะเลสาบยาวเนี่ยก็หิมะ ตกปกคลุมพื้นที่นะครับ ขาวโพลนไปหมดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เรียกว่าทะเลสาบยาวนะหรือว่าทะเลสาบ ฉางไห่นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวเลยนะครับ จะเห็นว่าหิมะ นะเต็มทะเลสาบไปหมดเลยครับ เที่ยวนี้เราใช้รถเหมานะครับทำให้เราประหยัดเวลามากนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปทะเลสาบยาวนะครับ เราก็นั่งรถมาที่บริเวณ สระน้ำ5สีนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ต้องลงไปเช็คอินถ่ายรูปนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นคือ หิมะตกนะฮะทำให้หิมะมันเกาะตัวบริเวณขอบๆของทะเลสาบ หรือว่าสระน้ำ5สีตรงนี้สวยงามมากนะครับ ซึ่งสระน้ำ5สีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโทนสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินคราม สีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็ตั้งชื่อให้เพราะนะครับ สระน้ำ5สีนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ จากจุดนี้นะครับเราเดินไปขึ้นรถของเราครับ รถด้านหน้าเราเป็นรถเหมานะครับ เป็นรถขนาด 20 ที่นั่งครับ เราก็จะเดินทางต่อไปแวะถ่ายรูปตามจุดทะเลสาบอื่นๆครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณทะเลสาบแรดนะครับ ชื่อว่าทะเลสาบแรดเลยนะ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ที่อยู่ในจิ่วจ้ายโกวนะครับ ตรงบริเวณนี้เรียกว่าทะเลสาบเสือนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับทะเลสาบแรดนะครับ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่สวยงามไม่แพ้กันครับ เสร็จจากนี้แล้วครับเราก็ไปแวะตรงบริเวณหมู่บ้านซื่อเจิ้งนะครับ เราได้ซื้อข้าวซื้อของที่ระลึกกัน นะครับ เดินเล่นชมวิวถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาส หมุนกงล้อมนตาหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นความเชื่อความนับถือของชาวทิเบตนะครับ ก็จบทริปรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับท่านใดที่มาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวนะครับ เราก็เที่ยวกันบรรยากาศในช่วงหิมะตกแบบนี้ครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในเขตอุทยานพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ